เป็นเสื้อยืดโควิดแถวบ้านเป็นไงบ้างพี่ ดีขึ้นยัง
อุ้ยสวยเนี่ยน่ารัก
ฝนก็ตกเนาะ
แต้มแก่จังไนกี้
ไนกี้อะไรอ่ะ
คนนี้เห็นแก่
หาใจอุ้ยตัวนี้ขอบน่ารัก
โอ้ยเสื้อขอบเสื้อขอบ
ได้ทุกป้าย
พูดผิดหูไปไหน
ใครเล่นกับยายตายแล้ว
นี่
เออ
อ่า
แม่ลูกค้าสวยมากนะ
ใหญ่ด้วยนะ
ตัวมาสิบบาทลูกค้า
นี่
โคตรคุ้ม เพราะว่าถ้าลูกค้าใหม่มากจริงๆนะ
นี่
ตัวนี้งาน ยู เอส นะคะ แบนๆแน่นๆร้อยนะคะ ใส่หน้าร้อนใส่สบายๆเนาะบางทีสวยไปก็จะงงว่าเออใส่ไปไหน ตกตัวมันสิบบาทเอง เนี่ย งานสปงสปอร์ตก็มีเป็นเสื้อยืดแฟชั่นนะคะลูกค้า
นี่โอ้ยน่ารักเขาไม่มีแดง
อุ้ยน่ารัก เขาไม่ได้เนาะเป็นแบบเสื้อยืดแฟชั่นจริงๆค่ะลูกค้ารับรองเลยว่าตัวนี้ขายดี สวย มันเป็นงานเดิมอย่างนี้ใช่ไหมพี่ตัดครึ่งนึงเลยค่ะถึงตรงเลย
แขนดูแขน
อ่าลูกรีวิวส่งฟรีลูกค้าแคปป้ายนี้นะอยากได้อีกขอบคุณค่ะ